สวัสดีครับมา test ก่อนส่งให้ดูตัวนี้เป็น Olympus Pen D 1 นะครับตัวนี้ส่งมาให้จัดการให้เนาะ ก็ จัดการเรียบร้อยนะครับตอนมากระบอกเลนส์มัน ดูหลวมๆมันเพเยอเพเยอยังไงไม่รู้แปลกๆนะครับ ก็ไล่เช็คดูทั้งหมด พอรื้อออกมาปุ๊บ มีบางจุด ที่ดูแล้วเสียหายแน่นอน นะครับ ก็เลย เก็บ พวกนี้ไว้ มันจะมีสปริงเห็นไหมเนี่ย เส้นๆเนี่ย เป็นตัวสปริงด้านในนะครับขาด กับ หัวน็อต ที่ยึดเนี่ยหักคาเลย เนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นอันนี้ มันจะทะลุนะครับเนี่ย หักคาเลย เนาะ ก็เปลี่ยนไป นะครับ เปลี่ยน ในชุดเนี้ย ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะ ภายในมาดูการ บุกันแสงเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรมากฝาหลัง ห้องฟิล์ม จัดการเรียบร้อยชิ้นเลนส์ก็สวยนะ ขึ้นฟิล์มใช้งานถ่ายได้นะครับ มา test กันเปิด f 1.9 Shutter B นะจะ test speed จาก Shutter B ไปที่1:500นะครับ Shutter B ถัดมา speed 8เวลาขึ้นฟิล์มเนี่ยกล้องพวกนี้อย่าไปลูดทีเดียวนะครับอันนี้ไม่แนะนำเพราะนี่มันเป็นพลาสติก ขึ้น2 step แบบนี้1 2อันนี้15นะถัดมา30 60 125อีกทีนึงมันจะมองไม่ค่อยทันเท่าไหร่ อีกทีนึง250แล้วก็500นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าพี่หนึ่งรื้อทั้งหมดนะ รื้อยันกระทั่ง ชุดตัวเบสด้านใน นะครับ ถอดล้างเบส ทุกชิ้นเลย แล้วก็ไล่ประกอบใหม่ทั้งหมดนะโฟกัสตั้งเรียบร้อยตัวนี้เป็นกะระยะก็จริงแต่ว่าก็ตั้งโฟกัสที่ Infinity ได้เรียบร้อยเพราะมันมี Shutter B เนาะ ก็เปิด Shutter B f 1.9 แล้วก็เอาแผ่นสกรีนโฟกัสหรือเป็นสกอตเทปขุ่น มาแปะนะครับกดถ่ายค้างแล้วก็โฟกัสไปที่ระยะไกลสุด เป็น Infinity เนี่ย แล้วก็เช็ค ดูถ้ามันชัดเราก็ไล่ระยะลงมาเรื่อยๆจนถึงใกล้สุด 80 เซนประมาณนี้ นะครับ ช่องมองสะอาดใส ล้างแล้วเรียบร้อย วัดแสง มันยังทำงานนะแต่ว่า เจอลองเอาไปส่องกับแดดแรงๆแล้วเข็มมันตีไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ นะครับพวกนี้มันเป็นเซเลเนียมมันเสื่อมอยู่แล้วล่ะกล้องมัน 40-50 ปียังไงมันก็เสื่อม นะครับและอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้ มันมีแมนนวลเนี่ย เราใช้แอปวัดแสงจากมือถือง่ายๆจบ โอเคกว่าไปเชื่อ ไอ้วัดแสงเก่าๆแบบนี้แล้วก็จะมาดูค่า EV เพื่อที่จะมาปรับ ค่า EV ตามเข็มที่มันชี้อย่างเงี้ย ใช้แอปวัดแสงจากมือถือง่ายกว่านะครับ น้องๆเข้ามาดูแล้วอยากจะเล่นรุ่นพวกนี้นะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ตัวกล้องก็ ใช้งานได้ปกติ นะครับก็มีเปลี่ยนตามที่แจ้งไปแล้วก็ มีน็อตภายในที่พี่เหน่งก็ต้องเปลี่ยนให้นะ ฝาปิด ใส่แบบนี้ครอบลงไปแล้วก็ดันขึ้น นะครับแล้วก็ปิด ปุ่มกอฟิล์มก็กดค้างตอนกอ รุ่นนี้รุ่นแรกเนาะ Pen D มันก็จะมี Pen D1 D2 แล้วก็ D3 D3 จะเป็น gen สุดท้ายในตระกูลนี้นะครับ F มันจะเป็น 1.7 แล้วก็ระบบวัดแสงเนี่ยจะเป็นฐานและ จะเป็นเซลล์วัดแสง นะครับ D2 กับ D3 เนี่ยจะเป็นเซลล์วัดแสง ก็จะมีปุ่มกดด้านหลัง กดเช็ควัดแสงซึ่งมันค่อนข้างที่จะโอเคกว่าเนาะ หรือถ้าใครอยากสะสมก็ไล่สะสมเลยนะครับช่วงนี้ราคาก็ไม่ได้แรงด้วย นะตัวนี้ทางเจ้าของก็ส่งมา ให้พี่หนึ่งจัดการ CLA ให้แล้วทีนี้ก็ ดูแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนตามที่แจ้งไปนะครับ ในส่วนของอะไรพวกนี้นะ ชิ้นเลนล้างแล้วด้านหน้าเนี่ยมันจะมีขนแมวเล็กน้อยขนแมวพวกนี้มันไม่ใช่ปัญหากับ มันไม่ได้ส่งผลกับภาพอะไรมากมายยกเว้น ฟังนะยกเว้นขนแมวที่มันเป็นหนาๆเป็นรอยขูดแบบ ลึกๆเลยอ่ะกับ พอส่องชัตเตอร์บีแล้วเนี่ยมันเป็นฟุ้งๆๆๆเส้นๆเส้นๆไอ้พวกนั้นอ่ะส่งผลกับภาพแน่นอน นะครับแต่ถ้าเป็นบางๆเล็กๆน้อยๆอะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เนาะ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ด้านล่าง นะครับ ส่วนนี้มันก็จะบุบมามันก็จะเอียงๆมาแบบนี้นะพี่เหน่งไม่ได้ดัดหรือไม่ได้ทำอะไรกับมันนะ แจ้งไว้ก่อน นะครับ ลืม Shutter B F16 เนี่ยเป็นรอยนิ้วมือเลย เห็นไหมเอ่ย Shutter B F16 นี่รูรับแสงให้ดู โอเคนะ เดี๋ยวรอยนิ้วมือเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดไปอีกทีหนึ่งนะครับ หมดแล้วไม่มีอะไรมาก เลขนับฟิล์มก็นับถอยหลังเหมือนเดิม เนี่ย เลขนับฟิล์มเห็นไหม มันจะไปที่ 72 แล้วมันก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆ ง่ายๆ แค่นี้เอง นะครับ ด้านหลังก็ยังสะอาดสวยอยู่ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ เนาะ โอเคคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก่อนส่งเหมือนเดิมเลยก็จะ เช็ด ทั้งหมดใหม่ทำความสะอาดให้ทั้งหมด เช็ดชิ้นเลนส์ช่องมองต่างๆนะครับ แล้วก็แพ็คกล้องจัดส่งให้